สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินแปลงสวยติดถนนสายหลักหมายเลข สามสามห้าเจ็ด ค่ะ ด้านหน้าของที่ดินนะคะ เสมอถนนเลย ที่ดินแปลงนี้ค่ะ ติดถนนถึงสองด้านเลยนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ถนนสายหลักด้านหน้านะคะ สามารถไปยังอำเภอท่าม่วงของจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้ หรือเข้าไปยังอำเภอโพธารามของจังหวัดราชบุรีก็ได้ค่ะ ที่ดินคือแปลงนี้เลย ไฟฟ้า ไฟทางส่องสว่าง อินเทอร์เน็ต น้ำประปา สาธารณูปโภคทุกอย่างพร้อมเลยค่ะ ที่ดินเป็นที่เนินนะคะ เนื้อที่ ห้าไร่หนึ่งงาน สี่สิบห้า ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ถนนด้านซ้ายมือฝั่งทางนี้นะคะ สามารถไปยังอำเภอท่าม่วงได้เลย หรือว่าจะเข้าไปยังอำเภอจอมบึงของจังหวัดราชบุรีก็ได้นะคะ ด้านหน้าค่ะ ติดถนนสายหลักส่วนด้านข้างนะคะ ก็ติดถนนสาธารณะหินคุกตรงนี้เลย กว้างอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด เมตรเลยค่ะ ที่ดินเป็นที่เนินนะคะ ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมเลยค่ะ เป็นโฉนดนสสี่จครุฑแดงนะคะ เพียงไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปี่ยว มีรถสัญจรไปมาตลอดทั้งวันเลย มองเห็นวิวภูเขาสวยๆด้วย เหมาะที่จะเปิดกิจการร้านค้าหรือว่าจะซื้อเก็บจัดล็อกที่ดินแบ่งขายก็ได้นะคะ สาธารณูปโภคพร้อมเลย เสาไฟฟ้าล้อมรอบที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ ที่ดินเสมอกับถนนเลย ไม่ต้องเสียเงินถมที่ดินเพิ่มเติมเลยนะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่ที่ สามสิบแปด เมตรเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะหินคุกนะคะ ที่ดินเราเลียบไปตามถนน สองร้อยห้าสิบเจ็ด เมตร ถือว่าหน้ากว้างมากๆ เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามผังที่ดินที่ดีมแนบไว้เลย ด้านหลังด้านหน้าด้านข้างนะคะ มองเห็นวิวภูเขาสวยๆเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่เนินเลย นี่ค่ะ ปัจจุบันเป็นไร่อ้อยอยู่นะคะ การเดินทางสะดวกสบายเลย ด้านข้างนะคะ ก็มีบ้านสวนบ้านพักตากอากาศของเพื่อนบ้านนะคะ ด้านในของที่ดินด้านหลังก็มีเพื่อนบ้านอยู่ประมาณ ห้าหก หลังเลยค่ะ ส่วนด้านหน้าฝั่งทางทิศเหนือนะคะ ก็จะเห็นวิวภูเขาลูกโตๆเลย ด้านหน้าของที่ดินฝั่งที่ติดถนนสายหลักหมายเลข สามสามห้าเจ็ด กว้างคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ ส สิบเจ็ดถึงยี่สิบ เมตรนะคะ นี่ค่ะ วิวภูเขาลูกโตๆเลยอยู่ทางทิศเหนือ ด้านข้างเพื่อนบ้านนะคะ ก็ทำสวนทำการเกษตรกัน แถวนี้เป็นไร่อ้อยก็จริงนะคะ จะไม่มีการเผาอ้อยเลย จะมีรถจากโรงงานเข้ามาตัดอ้อยให้กับชาวบ้าน ส่วนถนนสาธารณะหินคุกตรงนี้อีกไม่นานก็จะมีโครงการถนนลาดยางนะคะ เข้าไปยังด้านในของที่ดินเลย มีเพื่อนบ้านอีกหลายหลังนะคะ ไม่เปี่ยว อยู่ในแหล่งชุมชน มีรถสัญจรไปมาตลอดเลย ไฟทางส่องสว่างพร้อมล้อมรอบที่ดินเลยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศลมพัดเย็นสบายเลยนะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆ จากวัดหนองมะค่า โรงเรียนวัดหนองมะค่า ตลาดนัดค่ะ ก็ห่างจากที่ดินเพียง สองจุดเก้า กิโลเมตร หรือว่าจากที่ดินนะคะ ไปยังกรุงเทพเริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ค่ะ เพียง เก้าสิบหก กิโลเมตรเท่านั้น ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะคะ ไม่เกิน สอง ชั่วโมงเลย จะเข้าทางอำเภอบ้านโป่งก็ได้ หรือว่าจะเข้าทางอำเภอโพธารามมายังที่ดินก็ได้นะคะ หรือว่าจากที่ดินไปยังตัวอำเภอโพธาราม ที่ว่าการอำเภอโพธาราม ตลาดโพธาราม อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ดิมยืนอยู่ตรงด้านกลางของที่ดินนะคะ ยิ่งมองเห็นวิวภูเขาลูกโตๆเลย แปลงนี้สาธารณูปโภคมีทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ ซื้อจัดล็อกก็ดี หรือว่าจะซื้อเก็บเป็นที่มรดกก็ได้เลยนะคะ สามารถแบ่งได้เลยค่ะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าติดถนนสาธารณะถึงสองด้าน ด้านหลังของที่ดินนะคะ ทางทิศใต้ก็มองเห็นวิวภูเขาเช่นเดียวกันนี่ค่ะ ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านนะคะ หาของทานสะดวกสบายเลย หรือว่าจากที่ดินค่ะ ไปยังอุทยานหินเขางู ตัวเมืองราชบุรีนะคะ อยู่ที่ สามสิบเอ็ด กิโลเมตร หรือว่าจากที่ดินค่ะ ไปยังวัดเขาช่องพานถ้ำค้างคาวร้อยล้านนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของราชบุรีเราเลย อยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆที่ดิน มองเห็นวิวภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ ลมพัดเย็นสบาย บรรยากาศดีเงียบสงบเลย ด้านหน้าตรงที่ดีมชี้อยู่เป็นถนนสายหลัก หมายเลข สามสามห้าเจ็ด นะคะ ส่วนด้านข้างก็เป็นถนนสาธารณะเช่นเดียวกัน บรรยากาศดีมาก ลมพัดเย็นสบาย มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปี่ยว ส่วนดินในที่ดินค่ะ นี่ค่ะ เป็นดินดำร่วนแบบนี้เลย เป็นดินดั้งเดิมของที่ดินแปลงนี้เลยนะคะ จะปลูกต้นไม้เศรษฐกิจก็ได้ค่ะ ปลูกต้นไม้ทำสวนทำการเกษตรได้หมดเลย ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่เนินเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะมองเห็นบ้านของเพื่อนบ้านด้วย ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินติดถนนสายหลักทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนื้อที่ ห้าไร่หนึ่งงาน สี่สิบห้า ตารางวา ลักษณะนี้อยู่สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลย หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ห่างจากตลาดนัดของโรงเรียนวัดหนองมะค่านะคะ เพียง สองจุดเก้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ หาของทานสะดวกสบายเลย เดินทางจากที่ดินเพียง สอง กิโลเมตรกว่าๆ ตลอดเส้นทางก็มีร้านค้าร้านอาหารค่ะ หาของทานสะดวกสบายเลย ส่วนตรงนี้นะคะ ดิมอยู่ด้านท้ายของที่ดินฝั่งทางทิศใต้นะคะ ก็จะมองเห็นวิวภูเขาลูกโตๆเลยค่ะ นี่ค่ะ จากถนนสายหลักเข้ามายังที่ดินนะคะ หน้ากว้างมากๆที่ดินแปลงนี้ สองร้อยห้าสิบเจ็ด เมตรเลยค่ะ ติดถนนหินคุกสาธารณะ ฝั่งทางทิศตะวันตกนะคะ ส่วนด้านหลังนี่ค่ะ มีท่อน้ำประปาเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลักเขตหลักหมุดนะคะ มองเห็นชัดเจนเลย เห็นวิวภูเขาอยู่ทางทิศใต้ด้วย เสาไฟฟ้านะคะ ล้อมรอบที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังเพื่อนบ้านก็ปลูกพวกต้นสนขุดโคกหนองนาปลูกต้นไม้กันนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่ค่ะ ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีได้เลย ด้านข้างนะคะ ฝั่งทางทิศตะวันออกตลอดแนวฝั่งล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้วนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นด้านหลัง มองเห็นวิวภูเขา ฝั่งทางทิศตะวันออก กว้างอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง เมตรค่ะ ดีมแนบผังที่ดินไว้ให้ชมแล้วนะคะ นี่ค่ะ มองเห็นเพื่อนบ้านไม่เปี่ยว หาของทานสะดวก การเดินทางสะดวกสบายเลย ถนนด้านหน้าแปลงที่ดินสามารถเข้าออกไปได้หลายอำเภอเลยนะคะ ดิมทวนอีกครั้งค่ะ ที่ดินเนื้อที่ ห้าไร่หนึ่งงาน สี่สิบห้า ตารางวา อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เพียงไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เป็นโฉนดนสสี่จ ขุดแดงพร้อมโอนเลย ท่านใดกำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่ ติดต่อนัดชมกับดีมได้ทุกวันเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านข้างมีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยว สาธารณูปโภคทุกอย่างพร้อมเลย ดีมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ